ตี 4ของเมืองพิษณุโลก เมืองที่ยังหลับไหลอยู่ใต้ผืนหมอกขาวบาง เหมือนผ้าฝ้ายอ่อนที่คลุมไว้ให้ทุกสิ่งได้พักหายใจเงียบๆ ก่อนจะเริ่มต้นวันใหม่ ลมยามเช้าพัดเบาๆ มีกลิ่นเย็นของน้ำค้างปนกลิ่นดินและกลิ่นใบไม้เปียก เสียงจักจั่นยังไม่ตื่นดีนัก เหลือเพียงเสียงลมหายใจของคนคนหนึ่งที่กำลังเข็นจักรยานออกจากหน้าบ้าน ลมหายใจนั้นคือเสียงของการเริ่มต้น วันนี้ไม่ใช่เช้าวันธรรมดา เพราะนี่คือ หมอกแรกของปี หมอกที่บอกให้เรารู้ว่า ฤดูใหม่เริ่มต้นแล้ว และชีวิตก็พร้อมจะเริ่มอีกครั้ง เมื่อเท้าแตะคันเหยียบ เสียงโซ่จักรยานขยับเบาๆ ความรู้สึกข้างในเริ่มเปลี่ยนทันที สมองส่วน ventral tegmental area หลั่งสารตัวเล็กๆ ที่ชื่อว่าโดพามีนออกมา มันคือเคมีของแรงบันดาลใจที่เกิดขึ้นจากการลงมือทำ ไม่ต้องมากมาย แค่ขยับร่างกายเพื่อลุกขึ้นจากความเฉื่อยของใจ ก็เพียงพอที่จะทำให้โลกเริ่มเปลี่ยน ทุกครั้งที่เราเริ่ม สมองจะรับรู้ว่าเรายังมีพลัง แม้ข้างนอกจะมีหมอกหนาแค่ไหน แต่ภายในก็เริ่มมีแสงบางๆของความหวัง แสงไฟริมถนนบ้านคลองทอดยาวไปตามทาง เหมือนเส้นนำทางของจิตที่กำลังตื่น ล้อจักรยานหมุนไปทีละรอบ เสียงยางเสียดถนนเบาๆ คล้ายเสียงสวดมนต์ของคนที่ไม่ออกเสียง ใจเริ่มนิ่ง สมองเริ่มชัดขึ้น หมอกทำให้ทุกสิ่งดูช้า แต่ในความช้านั้นกลับมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ มันบังคับให้เรามองใกล้ แทนที่จะมองไกล เหมือนชีวิตที่บางครั้งไม่ต้องรีบมองอนาคต แค่ตั้งใจอยู่กับรอบเท้าปั่นนี้ก็เพียงพอแล้ว เมื่อมาถึงไฟแดงบ้านคลอง สีแดงของสัญญาณสะท้อนในหมอกเหมือนดวงไฟแห่งสติ จักรยานหยุดนิ่ง คนปั่นก้มหน้ามองลมหายใจที่กลายเป็นควัน หัวใจเต้นช้าแต่มั่นคง จังหวะของสมาธิที่ค่อยๆเกิดขึ้นโดยไม่ต้องนั่งหลับตา ทุกครั้งที่เราหยุดอยู่กับปัจจุบัน สมองจะปรับคลื่นไฟฟ้าเข้าสู่ภาวะ alpha wave ภาวะที่ทั้งสงบและตื่นรู้ในเวลาเดียวกัน มันคือสภาวะที่เซโรโทนินเริ่มทำงาน สารแห่งความสงบและความสุขภายใน เสียงรถผ่านเบาๆด้านหลัง หมอกกลืนทุกเสียงให้จางลง เหลือเพียงเสียงหัวใจของเราเองที่ดังชัด ขณะปั่นผ่านซอยเล็กๆ ที่มุ่งสู่สะพานนเรศวร เมืองทั้งเมืองเหมือนถูกกลั่นให้เหลือเพียงเส้นสายของไฟและเงา ไฟเหลืองส้มเรียงกัน ราวกับแสงในสมองที่ค่อยๆตื่น เซลล์ประสาทเริ่มส่งสัญญาณกันอย่างราบรื่น ความคิดฟุ้งซ่านค่อยๆเงียบลง สมองไม่ได้ต้องการกาแฟในยามเช้าเสมอไป บางครั้งมันแค่ต้องการการเคลื่อนไหวอย่างมีสติ เสียงโซ่ดังกริกกริก เป็นเสียงของชีวิตที่เริ่มเดินเครื่องใหม่อีกครั้ง เหมือนเครื่องยนต์ของหัวใจที่ถูกสตาร์ทหลังพักมานาน ลมตีหน้าเบาๆ แต่ไม่หนาว เพราะข้างในเริ่มอุ่นด้วยพลังเอนดอร์ฟินที่หลั่งออกมาจากการออกกำลังกาย สารตัวนี้คือยาแก้เศร้าที่ธรรมชาติสร้างไว้ในตัวเรา ทุกครั้งที่หัวใจเต้นเร็วขึ้น ร่างกายจะตอบแทนเราด้วยความสุขแบบไม่ต้องซื้อ หมอกหนาแต่ใจใส เมืองมืด แต่หัวใจเริ่มสว่าง การปั่นจักรยานเช้ามืดอาจดูเหมือนเรื่องเล็ก แต่แท้จริงแล้วมันคือการรีเซ็ตสมองทั้งระบบ มันเหมือนเรากดปุ่ม refresh ให้ชีวิต ให้สมองได้หายใจ ให้ความคิดได้พัก และให้หัวใจได้กลับมาเต้นในจังหวะของตัวเอง ล้อจักรยานกลิ้งผ่านเงาของต้นไม้ใหญ่ เสียงสุนัขเห่าจากบ้านไกลๆแว่วมาเป็นจังหวะ บนท้องฟ้าไม่มีดาว มีเพียงม่านหมอกที่สะท้อนแสงไฟให้ดูเหมือนกาแล็กซี่สีเงิน ในหัวเราก็เหมือนกัน มีความคิดมากมายที่ลอยวนเหมือนหมอก แต่เมื่อเราหยุดตัดสินความคิดเหล่านั้น ปล่อยให้มันผ่านไป เราจะเห็นความเงียบที่ซ่อนอยู่ใต้หมอกของใจ การปั่นในหมอกจึงไม่ใช่การเคลื่อนไหวเพื่อไปถึงที่หมาย แต่มันคือการอยู่กับทุกเมตรของทาง ทุกเมตรคือจังหวะของลมหายใจ ทุกเมตรคือโอกาสที่สมองจะเรียนรู้ว่า เราไม่ต้องรีบ แค่มีสติก็ถึงที่หมายแน่นอน เมื่อผ่านทางโค้งที่นำไปสู่สะพานนเรศวร เสียงระฆังวัดไกลๆดังขึ้นหนึ่งครั้ง เหมือนเสียงปลุกให้ทั้งเมืองและสมองเราตื่นพร้อมกัน ในขณะนั้นเอง มีความรู้สึกบางอย่างที่ไม่ใช่แค่ความเย็นของอากาศ แต่คือความตื่นรู้ ความรู้สึกที่ว่าเรากำลังมีชีวิต
เมื่อข้ามมาถึงกลางสะพานนเรศวร หมอกยังลอยต่ำเหนือผืนน้ำน่าน สายน้ำเงียบสงบ ราวกับทั้งแม่น้ำกำลังนั่งสมาธิอยู่ในความเย็นของเช้าวันใหม่ แสงไฟถนนสะท้อนบนผิวน้ำเป็นเส้นส้มทองระยิบระยับ สายหมอกบางๆ ลอยขึ้นจากผิวน้ำช้าๆ เหมือนลมหายใจของโลกที่ค่อยๆขยับตื่น ทุกอย่างรอบตัวนิ่งพอให้เราได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง เสียงนั้นไม่ได้ดังหรือตื่นเต้น แต่มันมีความแน่นอนมั่นคง เหมือนเสียงกลองช้าๆ ที่คอยเตือนว่า เรายังอยู่ การปั่นจักรยานผ่านสะพานนเรศวรในยามนี้ ไม่ใช่เพียงการเคลื่อนจากฝั่งหนึ่งไปสู่อีกฝั่งหนึ่ง แต่มันคือการข้ามสะพานภายในใจ จากความฟุ้งซ่านไปสู่ความสงบ จากความเร่งรีบไปสู่ความเข้าใจ จากอดีตที่ยังไม่วาง ไปสู่ปัจจุบันที่ยอมรับ ในความเย็นของลมที่พัดผ่านแก้ม สมองหลั่งสารแห่งความสงบที่ชื่อว่าเซโรโทนิน สารเล็กๆตัวนี้คือความสุขแบบไม่ต้องตื่นเต้น มันไม่ใช่ความดีใจสุดขั้วแบบโดปามีน แต่มันคือความสุขที่นิ่งและอิ่ม เหมือนผิวน้ำที่เรียบ เป็นความสุขของคนที่ไม่ต้องการอะไรเพิ่มเติม ขณะนั้นเอง ความทรงจำเก่าๆค่อยๆลอยขึ้นมาในหมอก ภาพของวันที่ยังเป็นเด็ก วันที่ได้ปั่นจักรยานคันเล็กๆ ตามริมแม่น้ำกับเพื่อน วันที่หัวเราะเสียงดังโดยไม่กลัวเหนื่อย สมองส่วนฮิปโปแคมปัส ซึ่งเก็บความทรงจำระยะยาว เริ่มส่งสัญญาณ ความทรงจำที่มาพร้อมความอบอุ่นเช่นนี้ จะกระตุ้นการหลั่งออกซิโทซิน สารแห่งความผูกพันและความรัก มันคือเคมีสมองที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราเชื่อมโยงกับโลกใบนี้ ว่าเรามีราก มีที่มา มีสิ่งที่รัก และมีสิ่งที่รักเรา ทุกครั้งที่เราย้อนคิดถึงภาพเหล่านั้น แม้จะเป็นเพียงเศษเสี้ยวของอดีต แต่สมองกลับฟื้นพลังใจจากมันได้ เพราะสมองไม่แยกความจริงออกจากความทรงจำ มันเพียงตอบสนองต่ออารมณ์ที่เราส่งให้มัน ถ้าเรานึกถึงสิ่งดีๆ สมองก็หลั่งเคมีดีๆออกมา เหมือนเรากำลังเติมวิตามินให้ใจ โดยไม่ต้องซื้อยาใดๆ กลางสะพานนเรศวร ลมพัดหมอกบางออกเล็กน้อย มองเห็นหอคอยนาฬิกาของเมืองอยู่ไกลๆ เวลานั้นประมาณ 4:30 แสงเช้ายังไม่มาถึงเต็มที่ เมืองทั้งเมืองอยู่ในโทนเทาอ่อนๆ มันคือช่วงเวลาที่สมองอยู่ในภาวะ theta wave คลื่นสมองแห่งสมาธิ ความสงบ และความสร้างสรรค์ ในภาวะนี้ สมองจะผ่อนคลายแต่ยังตื่นรู้ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการคิด การเขียน หรือการทำสมาธิ และนั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นขณะเราปั่นจักรยานช้าๆบนสะพานแห่งนี้ ทุกครั้งที่ล้อหมุน ทุกครั้งที่ลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วผ่อนออก เหมือนเรากำลังวาดวงกลมของสติ สติที่ไม่ต้องพยายามสร้าง เพียงแค่ปล่อยให้การเคลื่อนไหวและลมหายใจเชื่อมเข้าหากัน สะพานนเรศวรจึงไม่ใช่แค่สิ่งปลูกสร้างของเมือง แต่มันคือสัญลักษณ์ของการข้ามภายในใจ เมื่อผ่านกลางสะพาน มองลงไปเห็นเงาสะท้อนของไฟในน้ำ เงานั้นไหวเบาๆ แต่ไม่แตกสลาย เหมือนจิตของคนที่ยังมีความคิดแทรกบ้าง แต่ไม่ปล่อยให้มันพาไป ในช่วงเวลานี้เอง ที่สมองเริ่มเข้าสู่ภาวะโฟลว์ภาวะที่ผู้คนรู้สึกว่าเวลาไหลผ่านโดยไม่รู้ตัว สมองส่วน prefrontal cortex ซึ่งทำหน้าที่คิดและวิเคราะห์จะช้าลงเล็กน้อย เพื่อเปิดพื้นที่ให้ความรู้สึกและสัญชาตญาณได้ทำงาน นี่คือเหตุผลว่าทำไมหลายคนรู้สึก สุขและสงบเมื่ออยู่กับกิจกรรมที่รัก เพราะสมองหยุดพูด และหัวใจเริ่มฟัง เมื่อมองไปทางขวามือ เห็นวัดใหญ่ในหมอกอยู่ลิบๆ แสงไฟสีทองสว่างขึ้นตรงพระวิหาร เหมือนแสงแห่งสติที่ส่องอยู่ภายในจิตใจของทุกคน ไม่ว่าเราจะอยู่ในภาวะหมอกหนาแค่ไหน แต่ข้างในเรายังมีแสงของสติส่องนำทางเสมอ หมอกนั้นเหมือนความไม่แน่นอนของชีวิต แต่แสงไฟของวัดใหญ่ก็เหมือนสติที่เตือนให้เรารู้ว่าทุกสิ่งผ่านไปได้ ถ้าใจเรายังนิ่ง ระหว่างปั่นผ่านช่วงทางโค้งลงจากสะพาน ร่างกายเริ่มอุ่นขึ้น ลมหายใจเริ่มเป็นจังหวะ สมองหลั่งเอนดอร์ฟินเพิ่มขึ้นเพื่อปรับอารมณ์ให้สบาย ในขณะเดียวกัน เซโรโทนินก็ยังทำงานควบคู่ทำให้หัวใจรู้สึกพอดี ไม่เร่ง ไม่เฉื่อย นี่แหละคือภาวะสมดุลของเคมีสมอง ไม่ต้องใช้ยา ไม่ต้องพึ่งเทคโนโลยีใด ๆ เพียงแค่รู้จักหายใจและเคลื่อนไหวอย่างมีสติ ธรรมชาติก็จะปรับสมองให้เรากลับมาสงบได้เอง เมื่อถึงปลายสะพานนเรศวร เมืองเริ่มมีเสียงไหว
ล้อจักรยานเคลื่อนช้าๆผ่านหน้าวัดใหญ่ในยามหมอกยังคลุมเมือง แสงไฟสีทองจากพระวิหารสะท้อนหมอกเป็นประกายอ่อนๆ เหมือนเปลวเทียนที่ไหวกลางอากาศ ถนนเปียกชื้นแต่เงียบสงบ มีเพียงเสียงล้อเสียดพื้นเบาๆ กับเสียงระฆังที่ดังมาเป็นระยะ ในขณะนั้น ใจของคนปั่นเริ่มนิ่งกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ความนิ่งนี้ไม่ใช่เพราะเหนื่อย แต่เพราะใจเริ่มวาง ภาพพระพุทธรูปองค์ใหญ่กลางวัด องค์หลวงพ่อใหญ่ ปรากฏในหมอกอย่างนุ่มนวล แสงทองจับที่องค์พระเหมือนรัศมีแห่งความเมตตาที่ส่องออกมาเงียบๆ ไม่ต้องมีคำสอน ไม่ต้องมีเสียงพูด แค่เห็นก็เหมือนสมองส่วนอะมิกดาลาที่เคยตื่นอยู่ในความเครียดค่อยๆ สงบลง ในเวลานั้น สมองหลั่งออกซิโทซินออกมาอย่างต่อเนื่อง มันคือสารแห่งความอบอุ่น ความไว้ใจ และความเมตตา เป็นเคมีสมองที่เกิดขึ้นเมื่อเรารู้สึกปลอดภัยและเชื่อมโยง หลายคนเข้าใจว่าการหลั่งออกซิโทซินต้องมาจากการกอดหรือความรักระหว่างคน แต่แท้จริงแล้วมันเกิดได้จากความศรัทธาและความขอบคุณเช่นกัน เมื่อเรารู้สึกถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเรา สมองจะตอบสนองด้วยออกซิโทซิน เพื่อทำให้หัวใจอ่อนโยน และในความอ่อนโยนนั้นเอง เรากลับเข้มแข็งขึ้นอย่างประหลาด เสียงสวดมนต์จากในวัดดังลอดออกมาช้าๆ เสียงพระสวดเป็นทำนองเดียวกับเสียงหัวใจที่เต้นอยู่ในอก ช้า ชัด สม่ำเสมอ เป็นจังหวะที่ทำให้สมองเข้าสู่คลื่นอัลฟาเวฟ ซึ่งเป็นภาวะของสมาธิและความผ่อนคลาย ในภาวะนี้ สมองจะเชื่อมการทำงานระหว่างซีกซ้าย เหตุผล และซีกขวา อารมณ์ ให้ทำงานร่วมกันอย่างสมดุล เหมือนจักรยานสองล้อที่ต้องหมุนพร้อมกันจึงจะทรงตัวได้ การปั่นจักรยานผ่านวัดใหญ่จึงไม่ใช่แค่การผ่านสถานที่ แต่มันคือการผ่านใจตัวเอง
จากใจที่เคยรีบเร่ง สู่ใจที่เริ่มยอมรับทุกอย่างอย่างอ่อนโยน เมื่อเรามองเห็นพระพุทธรูปในหมอก เรากำลังมองเห็นจิตเดิมแท้ที่อยู่ภายใน พระพุทธรูปไม่เคยพูด แต่บอกเราได้มากกว่าคำพูดใด ๆ แสงทองที่สะท้อนหมอกไม่ใช่เพียงแสงจากไฟ แต่มันคือแสงแห่งปัญญาที่เกิดจากความสงบของใจ สมองส่วน prefrontal cortex ซึ่งเป็นศูนย์กลางของการตัดสินใจและจิตสำนึก จะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดเมื่อเราสงบ ในขณะที่ความเครียดทำให้มันปิดการทำงาน ความสงบกลับทำให้มันเปิดเต็มที่ นี่คือเหตุผลที่หลายคนคิดออกหรือเห็นคำตอบในเวลาที่ใจนิ่งที่สุด ลมหายใจเข้าออกในหมอกเย็นทำให้เรารู้สึกถึงความมีอยู่ของชีวิตอย่างลึกซึ้ง ทุกครั้งที่สูดเข้าคือการรับพลังชีวิตใหม่ ทุกครั้งที่ผ่อนออกคือการปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็น ในจังหวะนั้น สมองหลั่งกาบา gamma aminobutyric acid ซึ่งเป็นสารยับยั้งความตึงเครียดและความวิตกกังวล ทำให้คลื่นสมองผ่อนคลายเหมือนผิวน้ำที่กลับมาเรียบ การหายใจอย่างมีสติจึงเป็นเหมือนการนวดสมองให้กลับมานุ่มนวล และในเช้าวันหมอกแรกเช่นนี้ การปั่นผ่านวัดใหญ่ก็คือสมาธิที่เคลื่อนไหว ไม่ต้องนั่ง ไม่ต้องเพ่ง เพียงรู้ว่าลมหายใจยังอยู่ เสียงหัวใจยังเต้น เท่านั้นก็เพียงพอ ข้างทางมีหญิงชราคนหนึ่งกำลังจัดดอกไม้ใส่พาน เธอยกมือไหว้พระอย่างช้าๆ ใบหน้าเธอยิ้มบางๆ รอยยิ้มแบบนี้ไม่ต้องมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ แต่มาทำให้หัวใจเราอ่อนลงโดยอัตโนมัติ เพราะสมองของเรามี mirror neurons หรือเซลล์ประสาทสะท้อนความรู้สึก เมื่อเราเห็นใครยิ้มอย่างจริงใจ สมองจะหลั่งออกซิโทซินและเซโรโทนินตามไปด้วย เราไม่เพียงเห็นรอยยิ้ม แต่เรารู้สึกยิ้มในใจด้วย นั่นคือพลังของความเมตตา มันแพร่ต่อได้โดยไม่ต้องพูด เราปั่นต่อไปช้าๆ ผ่านแนวต้นโพริมกำแพงวัด ใบโพไหวตามลม เสียงเบาเหมือนเสียงสวดมนต์ของธรรมชาติ แต่ละใบคือจังหวะของชีวิตที่บอกเราว่าทุกสิ่งกำลังเปลี่ยน ไม่มีสิ่งใดต้องรั้ง ไม่มีสิ่งใดต้องเร่ง ในช่วงเวลานี้ สมองหลั่งสารเอนดอร์ฟินเพิ่มขึ้น ผสมกับเซโรโทนินและออกซิโทซิน กลายเป็นส่วนผสมแห่งความสุขที่สมบูรณ์ ร่างกายรู้สึกอุ่น หัวใจรู้สึกเบา และในความเบานั้นเองเรากลับรู้สึกหนักแน่น การผ่านหน้าวัดใหญ่ในหมอกจึงเหมือนพิธีกรรมเล็กๆของชีวิต พิธีที่ไม่ต้องมีพระ ไม่ต้องมีพิธีการ แค่มีเรา มีใจที่รู้ และมีลมหายใจที่ไม่ลืม เพราะทุกเช้าคือการเริ่มใหม่ และทุกลมหายใจคือโอกาสในการให้อภัยตัวเอง เราปั่นต่อไปบนถนนที่ทอดผ่านหน้าตลาดเช้า เสียงผู้คนเริ่มดังขึ้นเบาๆ กลิ่นข้าวต้ม กลิ่นกาแฟ กลิ่นน้ำมันทอดปาท่องโก๋ ทั้งหมดหลอมรวมกันเป็นกลิ่นของชีวิตจริง สมองตอบสนองด้วยโดพามีน ความสุขจากการรับรู้ความเคลื่อนไหวของชีวิตรอบตัว เมื่อเราเปิดใจรับทุกสิ่งโดยไม่ตัดสิน แม้แต่เสียงรถ เสียงคนหรือกลิ่นอาหาร สมองจะหลั่งเซโรโทนินและดอปามีนอย่างสมดุล นี่คือสิ่งที่พระบางองค์เรียกว่าสติในโลกี คือการอยู่ในโลกแต่ไม่หลงโลก วัดใหญ่จึงไม่ใช่เพียงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่มันคือสัญลักษณ์ของจิตที่มีวัดอยู่ข้างใน เมื่อใจมีวัด ทุกที่ที่ไปก็กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ได้ ขณะปั่นผ่านประตูวัดใหญ่ ลมหายใจเข้าลึกอีกครั้ง หมอกบางลง แสงแรกของอาทิตย์เริ่มส่องจากทิศตะวันออก แสงสีทองเจือชมพูสะท้อนผิวน้ำ ในแสงนั้นมีทั้งความอบอุ่นและความเย็นอยู่พร้อมกัน เหมือนสมองที่กำลังสมดุลระหว่างตรรกะและอารมณ์ เรารู้สึกขอบคุณ ขอบคุณหมอกที่สอนให้มองใกล้ ขอบคุณแสงที่สอนให้ไม่ลืมความมืด ขอบคุณใจที่
หลังผ่านวัดใหญ่ เส้นทางเลียบแม่น้ำน่านเริ่มเปิดออก ลมยามเช้าพัดผ่านหมอกที่ค่อยๆบางลง แสงอาทิตย์อ่อนๆ เริ่มสาดแสงทองระยิบระยับบนผิวน้ำ เงาของสะพานสุพรรณกัลยาอยู่ไกลๆ เหมือนประตูสู่โลกที่สงบและนิ่งกว่าเดิม เสียงจักรยานสัมผัสถนนอย่างนุ่มนวล ไม่มีรีบ ไม่มีเร่ง ทุกจังหวะของการปั่น คือจังหวะของใจที่สมดุล ในขณะนั้น สมองเริ่มเข้าสู่ภาวะที่นักประสาทวิทยาเรียกว่า flow state หรือภาวะที่เราทำสิ่งหนึ่งอย่างเต็มที่จนเวลาเหมือนหายไป คลื่นสมองจะปรับเข้าสู่อัลฟาและเทตาเวฟพร้อมกัน ส่วน prefrontal cortex ซึ่งทำหน้าที่คิด วิเคราะห์ คาดเดา จะลดกิจกรรมลง แทนที่ด้วยการเชื่อมโยงระหว่างสมองส่วนจินตนาการ และการเคลื่อนไหว เราจึงรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งที่ทำ การปั่นในช่วงนี้ไม่ได้ต้องใช้แรงมาก แต่กลับรู้สึกเบา เหมือนร่างกายกำลังลอยผ่านสายหมอก เสียงล้อจักรยานกับเสียงลมหายใจเข้าจังหวะเดียวกัน จังหวะนี้คือสมาธิในรูปแบบของการเคลื่อนไหว moving meditation เมื่อร่างกายเริ่มร้อนขึ้นจากการปั่น หัวใจเต้นแรงขึ้น สมองหลั่งเอนดอร์ฟินออกมาเพิ่ม สารแห่งความสุขจากการออกกำลังกายนี้ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย และอิ่มใจอย่างสงบ ไม่ใช่ความสุขแบบตื่นเต้น แต่เป็นความสุขแบบสบายลึก เหมือนหัวใจถูกนวดจากภายใน เราปั่นผ่านต้นไม้ใหญ่ริมทาง ใบไม้สั่นไหวรับลม หมอกลอยต่ำเหนือพื้นน้ำ มีเสียงนกตัวแรกของวันร้องขึ้นจากยอดไม้ เสียงนั้นเหมือนเสียงทักทายของธรรมชาติที่พูดว่า ยินดีต้อนรับกลับมา ร่างกายกับสมองเริ่มทำงานร่วมกันอย่างลงตัว
สมองส่วนเซเรเบลัมซึ่งควบคุมการเคลื่อนไหวละเอียด ประสานกับสมองส่วนมอเตอร์คอร์เทกซ์อย่างเป็นจังหวะ ไม่มีการสั่ง ไม่มีการบังคับ ทุกอย่างเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นี่คือภาวะที่พระอาจารย์เรียกว่าทำโดยไม่ทำ เมื่อถึงเชิงสะพานสุพรรณกัลยา แสงอาทิตย์แรกก็โผล่เหนือขอบฟ้า แสงทองสาดผ่านหมอกบาง ส่องให้เห็นโครงเหล็กของสะพาน เหมือนสายใยแห่งกาลเวลา สะพานนี้ไม่เพียงเชื่อมสองฝั่งของเมือง แต่มันเชื่อม อดีตกับปัจจุบัน เชื่อม ความคิดกับความรู้สึก เชื่อม เรากับโลก ในช่วงที่ปั่นขึ้นสะพาน กล้ามเนื้อขาเริ่มทำงานหนักขึ้น หัวใจเต้นเร็วขึ้น เลือดสูบฉีดแรง สมองตอบสนองด้วยการหลั่งโดพามีน สารแห่งแรงขับและความสำเร็จ ทุกครั้งที่เราพยายามและผ่านจุดยาก สมองจะให้รางวัลเราเองโดยอัตโนมัติ นั่นคือเหตุผลที่เรารู้สึกดีเมื่อเอาชนะอุปสรรค แม้เป็นเพียงสะพานเล็กๆ ในเมือง แต่สมองรับรู้ว่าเราได้ทำสำเร็จ เมื่อถึงยอดสะพาน ลมหายใจหนักแต่เต็มปอด สายตาเห็นแม่น้ำน่านทอดยาวข้างล่าง หมอกบางๆ ปกคลุมเหนือผิวน้ำเหมือนผ้าขาวบางที่ห่มอยู่เหนือสายน้ำแห่งชีวิต แสงแดดสะท้อนกลายเป็นประกายระยิบระยับ ในช่วงเวลานี้เซโรโทนินหลั่งออกมาช้าๆ จากความรู้สึกอิ่มใจ มันคือความสุขที่ไม่ต้องได้อะไรเพิ่ม เพียงการได้อยู่ตรงนี้ก็พอแล้ว เราอยู่เหนือสะพาน เหมือนยืนอยู่บนเส้นแบ่งระหว่างฟ้ากับดิน ระหว่างความคิดกับความรู้สึก ระหว่างอดีตกับปัจจุบัน ในหัวไม่มีเสียงใด นอกจากเสียงหัวใจของเราเอง เมื่อปั่นลงจากสะพาน เส้นทางตรงเข้าสู่หน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ถนนสองข้างเต็มไปด้วยต้นไม้เรียงราย ลมพัดผ่านร่มเงาใบไม้ เสียงใบไหว ราวกับเสียงกระซิบของความสงบ เราปั่นผ่านประตูมหาวิทยาลัย เห็นนักศึกษาบางคนเดินข้ามถนน บางคนถือหนังสือ บางคนหาวยาวๆ รับเช้าใหม่ ชีวิตกำลังเริ่ม เหมือนสมองของเราที่เริ่มต้นวันด้วยพลังใหม่เช่นกัน สมองของคนในภาวะโฟลว์จะหลั่งสารหลายชนิดพร้อมกัน โดพามีนแรงขับ เซนติเมนทัลความสงบ เอนดอร์ฟินความสุขจากร่างกาย และอนันดามาย สารที่ชื่อมาจากภาษาสันสกฤต แปลว่าความสุขอันเปี่ยมล้น ทั้งหมดทำงานร่วมกันสร้างภาวะสมดุลลึก หัวใจไม่ร้อน สมองไม่เหนื่อย เป็นสภาวะที่คนบางคนเรียกว่าความสุขแบบไม่มีเหตุผล การปั่นผ่านราชภัฏในยามเช้าให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในบทเรียนชีวิต เสียงนก เสียงรถ เสียงใบไม้ เสียงหัวใจ ทั้งหมดกลายเป็นห้องเรียนของสติ เรารู้สึกขอบคุณที่ยังหายใจ ขอบคุณที่ยังมีแรงขา ขอบคุณที่ยังมีลมเย็นให้พัดหน้า และขอบคุณที่ยังได้เห็นหมอกแรกของปีอีกครั้ง เราเริ่มเข้าใจว่าการปั่นจักรยานไม่ใช่การหนีจากโลก แต่คือการกลับมาหาโลกในรูปแบบที่สงบกว่า เรามองเห็นความงามของสิ่งธรรมดา ถนนเปียก ลมเย็น หมอกบาง และเสียงคนเดิน สิ่งเหล่านี้อาจดูไร้ค่าในวันที่ใจเราวุ่นวาย แต่
แสงอาทิตย์แรกของวันเริ่มขึ้นจากฟ้าด้านตะวันออก แสงทองลอดผ่านหมอกที่ยังคงลอยอ้อยอิ่งเหนือผืนน้ำน่าน เงาของต้นไม้และตึกริมฝั่งสะท้อนลงน้ำเป็นเส้นสั่นๆ เมืองพิษณุโลกค่อยๆตื่น เสียงเครื่องยนต์ เสียงคนพูด เสียงนก เสียงฝีเท้า ทั้งหมดค่อยๆรวมกันเป็นเพลงของชีวิต ล้อจักรยานยังคงหมุนอย่างต่อเนื่อง จากราชภัฏพิบูลสงครามเลาะไปตามถนนริมแม่น้ำ เส้นทางนี้คือทางกลับบ้านคลอง ทางเดิมที่มา แต่ตอนกลับไม่เหมือนตอนขาไป เพราะใจของคนปั่นไม่ใช่ใจคนเดิมอีกต่อไป เช้านี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงทิวทัศน์ แต่เปลี่ยนแปลงการมองเห็น สิ่งที่เมื่อครู่เป็นเพียงหมอกขาวคลุมเมือง ตอนนี้กลายเป็นความงดงามของแสงที่สะท้อนผ่านหมอก เหมือนใจคนที่เคยขุ่นกลับกลายเป็นใส เพราะได้เรียนรู้ที่จะมองอย่างสงบ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ร่างกายยังเคลื่อนไหวไปตามแรงขา แต่ในใจไม่มีความต้องการจะรีบถึงที่หมายอีกแล้ว ทุกจังหวะของการปั่นคือสมาธิ ทุกเมตรของถนนคือบทเรียน สมองในขณะนี้อยู่ในภาวะสมดุลเต็มรูปแบบ โดพามีนแห่งแรงบันดาลใจ เซโรโทนินแห่งความสงบ เอนดอร์ฟินแห่งความสุขทางกาย ออกซิโทซินแห่งความรัก แห่งความอบอุ่นและความเชื่อมโยง ทั้งหมดทำงานร่วมกันอย่างพอดี มันคือภาวะที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า Neurochemical Harmony แต่พระอาจารย์เรียกว่าจิตผ่องใส ความรู้สึกนี้ไม่ต้องอธิบายด้วยทฤษฎี เพราะหัวใจมันรู้เองว่ากำลังมีความสุข ระหว่างปั่นผ่านหน้าโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี เสียงเด็กนักเรียนหัวเราะดังลอดออกมาจากรั้ว เสียงนั้นสดใส เหมือนเสียงของชีวิตที่ยังไม่ถูกความกังวลกลบ เราอดยิ้มไม่ได้ เสียงหัวเราะนั้นกระตุ้นสมองให้หลั่งเซโรโทนินและออกซิโทซินเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อย เป็นเสียงธรรมดาแต่มีพลังเท่ากับยาวิเศษ โลกภายนอกเริ่มจอแจขึ้น แต่แปลก ภายในใจกลับนิ่งลงเรื่อยๆ เราเริ่มรู้ว่าความสงบไม่ได้อยู่ที่ความเงียบ แต่มันอยู่ที่เรารู้ว่าเสียงไหนไม่ต้องใส่ใจ
ผ่านถนนเลียบแม่น้ำน่าน ลมเย็นปะทะหน้า หมอกเริ่มบางลงจนเห็นผิวน้ำชัดเจน น้ำไหลอย่างมั่นคงไม่รีบ ไม่ช้า เหมือนบทเรียนที่ธรรมชาติพยายามบอกเราทุกวันว่า ชีวิตก็แค่การไหลต่อไป ไม่มีใครรู้ว่ามันจะคดหรือจะตรง แต่ถ้าเรายังไหลด้วยใจที่นิ่ง มันก็จะพาเราไปถึงที่ที่ควรไปเสมอ ในขณะนั้นสมองเข้าสู่ภาวะที่นักจิตวิทยาเรียกว่าโฮมิโอสเตซิส คือสมดุลของระบบประสาท อุณหภูมิ หัวใจและอารมณ์ ทุกอย่างเข้ากันอย่างพอดี หัวใจเต้นในจังหวะที่สงบแต่เต็มพลัง ไม่มีอะไรต้องเร่ง ไม่มีอะไรต้องชะลอ เราเริ่มสังเกตว่าทุกสิ่งรอบตัวดูงดงามขึ้น ต้นไม้เขียวกว่าเดิม แม่น้ำใสกว่าเดิม เสียงคนพูดกลายเป็นเสียงแห่งชีวิต แทนที่จะเป็นเสียงรบกวน นั่นเพราะสมองของเราหยุดกรองโลกด้วยอารมณ์ แต่เปิดรับมันด้วยความเข้าใจ เราปั่นต่อไปจนถึงเชิงสะพานวังจันทร์ แสงแดดยามเช้าสาดลงตรงสะพานจนทุกอย่างกลายเป็นสีทอง หมอกบางที่เหลืออยู่เหมือนม่านบางๆแห่งความฝันที่ค่อยๆละลาย ขณะนั้นเองเราเข้าใจว่า หมอกไม่เคยหายไปไหน มันเพียงแค่กลายเป็นแสง เหมือนกันกับความทุกข์ในใจ มันไม่ได้หายไปอย่างวิเศษ แต่มันค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นปัญญา เมื่อเรายอมรับและมองมันด้วยแสงแห่งสติ จักรยานค่อยๆชะลอความเร็วเมื่อถึงทางบ้านคลอง ถนนเดิม เสาไฟเดิม บ้านหลังเดิม แต่ความรู้สึกไม่เหมือนเดิมเลย ในตอนออกจากบ้านตี 4เราออกไปด้วยร่างกาย แต่ตอนกลับมาเรากลับมาพร้อมใจที่ตื่น เสียงโซ่หมุนช้าลงก่อนหยุด มือวางบนแฮนด์เหงื่อซึมบนหน้าผาก แต่ใจโล่งราวกับเพิ่งผ่านพิธีล้างบาปทางความคิด เราหายใจเข้าลึกอีกครั้ง อากาศเช้าที่เย็นเจือกลิ่นหมอกและกลิ่นดินสดใหม่ ในลมหายใจนั้นมีทั้งอดีต ปัจจุบันและอนาคตอยู่พร้อมกัน เราไม่ได้วิ่งหนีอดีต ไม่ได้คาดหวังอนาคต เพียงแต่อยู่กับปัจจุบันที่หายใจได้อย่างเต็มปอด สมองหลั่งเซโรโทนินและเอนดอร์ฟินต่อเนื่องทำให้เกิดภาวะอิ่มเอมอย่างยาวนาน ภาวะที่พระเรียกว่า สุขที่ไม่ต้องมีเหตุผล ขณะนั่งพักข้างจักรยาน เรามองไปยังแสงอาทิตย์ที่ส่องผ่านต้นไม้ หมอกที่เหลืออยู่ดูเหมือนควันธูปบางๆลอยขึ้นฟ้า นกตัวหนึ่งบินผ่านช้าๆ ในใจมีเพียงความรู้สึกเดียว
ขอบคุณ ขอบคุณเช้าที่ให้บทเรียน ขอบคุณหมอกที่สอนให้มองใกล้ ขอบคุณแรงขาที่พาเราเดินทาง ขอบคุณหัวใจที่ยังเต้นอย่างสม่ำเสมอ และขอบคุณสมองที่ยังหลั่งเคมีแห่งความสุขอย่างซื่อสัตย์ เราเริ่มเข้าใจสิ่งหนึ่ง แท้จริงแล้วการกลับบ้านไม่ใช่การปั่นกลับมาที่จุดเริ่มต้น แต่คือการกลับมาหาใจที่สงบ
บ้านคลองอาจเป็นเพียงสถานที่ในแผนที่ แต่บ้านของใจคือที่ที่เราหายใจอย่างมีสติ และทุกเช้าที่เราลืมตา หากเราสามารถปั่นผ่านหมอกแห่งความคิด ฟุ้งซ่าน ความกลัว และความเศร้าได้ เราก็จะกลับถึงบ้านใจอีกครั้ง โดยไม่ต้องไปไหนไกลเลย ในตอนจบนี้ แสงแดดเต็มเมือง หมอกหายไป แต่ใจกลับสว่างกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา